พี่มันเปิดทุกบานเลย แบบตายเพียบเลยอ่ะ เอาเหรอ
ยิงไฟยิงไฟ
ว่าไงนั่นอะ
เนี่ยกูเจอแล้วเจ้าของเสียงปืนสั้น
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ต้องรอให้มันยิงจบก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> เมมอ่ะ
<laughs>
ตกใจ
ไม่มีออกดีกว่า
ไอ้นี่ไข่เปล่าไอ้นี่เปิดยังวะไอ้ยังนะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าชั้นสามใครดูมันอยู่มันมันอยู่ชั้นพัก
อ้าวเหรอ ไม่มีใครขึ้นนะดิ
เออ มันอยู่ชั้นพักระหว่างสองกับสามโอ้กูตายอีก
กันพัก
หายลูกเพื่อน
จะรู้เหรอ
โอ้โห ไม่ได้เดินเข้าไปเคลียร์กันหรือ
ตายแล้ว
ไหนไม่ได้เข้าไปพี่จิ๊บอยู่ชั้นสามนะ
ไม่เขี่ย เออเออมันตายแล้ว ไอ้สัตว์มีบทเพื่อนไม่เข้าไปเขี่ย ใครจะไปรู้ไหนเหี้ย
<laughs>
ไม่บอกไอ้เหี้ยมันอยู่ชั้นพักได้ไง
กูจะออกอยู่แล้ว อยู่อยู่แล้วไง
ไม่มีใครเดินเข้าไปมันอยู่อยู่แล้วแหละ
อืม
เอ้า
จิ๊บก็อยู่ตรงฝั่งเนี้ยไม่ได้เดินเข้าไปเลย
บางทีก็
นึกว่า
เปิดไข
ต้องดูแล
เดินเข้าไปเคลียร์
ประตูเล่นอยู่
ตัวเองด้วยนะ
โว้ยเอ้ย
เดี๋ยว
พี่โอเหมือนได้ยินเสียงเหยียบแก้วข้างหน้าปะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ข้างใน
อืม อยู่ใต้เท้าเราอะ ใช่
ไม่มันอยู่ข้างบน
มันตายแล้วมันตายแล้ว
มาดู
เอ๊ะ
เขาค่อยๆแง้มมาเว้ย
ว่าเข้ม นึกว่าเข้มบดูเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไปกด subscribe ด้วยนะ
เออ
เอ๊ะกูตาย จากไอ้นี่พี่อยู่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางชั้นสองแถวๆนั้นอะ
<laughs> หายหน้ามาทางเราเหมือนโดนยิงทางฝั่งนู้นอะ
คือไม่ใช่ด้านหลังชัวร์
โย
ๆอื่นนายไปไหนกันหมดเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย กดขี้
เอายา
กดขี้ไม่ไหวแล้ว
มันไม่อยู่ที่เดิมหรอกมันในตัวเดียว นี่ไง ไม่ตายกูได้เสายิง
โอ้ชิบก็ตาย เขายิงกันแล้วทุกคน ไปไหนอะทางสองเหรอ
เออ
สอง
โอเค
บางทีแม่งมองไกลๆเฮีย แล้วมีตัวมีเสียงวิ่งข้างในพี่ คอนเทนเนอร์รวด
พูดด้วยนะ
คอนเทนเนอร์รวด
อ๋อเทนเนอร์รวด
พูดด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยโอก็พูด
เน็ตเข้าไป
นี่เลยเข้าไป สามลูก
เล่นไงดีวะ
ดูแตกใจพี่ดูแตกใจมี แตกระวังหนึ่งกับสอง
คนสร้างสองไม่เห็น
เนี่ยเป็นรูแตกใหญ่
ถอยก่อนพี่ แตกใหญ่มี อยู่ตรงทางออกเลย
พี่อยู่บนเนินนะ
ไหลทางไหลทางอ่าอ่า
เจอพี่
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวไปเล่นหลังหลังทางสาม เอ้ยหลังดอมสาม
อ่ะ ใครเน็ตเนี่ยเมื่อกี้
มัน
มันมันถอยก่อนพี่
มันเน็ตออกมันเน็ตออกมา มันอยู่ตรง ห้องน้ำแหละห้องน้ำทิพย์
เรามีสโคปเล่นไกลๆได้
มันยิงไหมเนี่ย
ใช่มันยิง
ตอนนี้
พี่อยู่ไหน
ตอนนี้
พี่อยู่ตรงกำแพงเขียวเหมือนมันยิงพี่เลย
จิ๊บกับพี่โออยู่ เอ่อหลังดอมสองอะ
อ่าเดี๋ยวถอยก่อนพี่ เล็งเล็งทางสองได้อยู่ ข้างบนแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
เพื่อเจอตัว
เฮ้ยในรถเมล์ใครอ่ะ
ไม่มีนะพี่
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
มันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ในรถเมล์ในรั้ว
โอเคกำลังวิ่งไป
มันวิ่งออกไปทางขวาไปทางรูแตก
ทาง ทางขวาคือทางดอมเนาะโอเคทางทางรูแตก
เออ อ้อมแล้วมันอ้อมแล้ว เฮ้ยมันวิ่งกลับมา มันเข้ารถเมล์
เป้อยู่ไหนนะ
มันพี่อยู่ข้างนอก
โลเขียวข้างนอกใช่ไหม
มัน มันอยู่ในรถเมล์
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมาแล้ว
อ๋อเห็นพี่เป้ละ
โอ้เห็นมาแล้วได้เห็นหัวเฮียยืนหน่อย โดน
ล้อมาล้อ
ไม่ตายไอ้เฮีย
มันจะเนตพี่ชาร์จ
ชาร์จเลยพี่ โดดไปอีกฝั่งพี่ มันอาร์มอาร์มส้ม แคปป้า
มันอยู่ระหว่างรถเมล์
เห็นละ พี่โอโดดเข้าไปเหรอ
เฮ้ยระเบิดไม่ใช่
อ๋อนั่นมันนี่ว่า
มีคนมีคนมายัดมีคนมายัดพี่
เออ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 
มันตายตัวนึงโอ้เข้ามาแล้วพี่
ข้างนอก สองสามตัวเลย
พี่อยู่ไหน
เข้ามาแล้ว
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
จิ๊บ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  ตายตายตาย
ข้างหลังมี
โอ้พี่ตายข้างนอกหมวกฟ้า ข้างนอกตรงตรง
โอเค
ที่มันมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก มันเหมือนมันเข้าไปในรถเมล์อีกตัวนึงนะ
ตายตายตาย หมวกฟ้าตาย
มีอีกนะมีอีกมาจากสะพานนิวแก๊ส
อ่าอ่า โอเคพี่แป๊บนึง
พี่โออยู่ข้างหลังเหรอ
พี่อยู่ข้างนอกจิ๊บ
โอเคโอเค
อ๋อ
โอ้ my god
เหมือนยิงจากพี่จากข้างหลังด้วยนะเอ่อทางฝั่งรูแตกใหญ่อ่ะ
ใหญ่โอเค
อืม จิ๊บอยู่ข้างในเนาะ
จิ๊บอยู่ข้างในจิ๊บอยู่ข้างในมีตัวอะไรเดินมาไม่รู้
ทางไหน
ฝั่งข้างหน้า นั่นแหละ
ทางเน็ตเหรอไปเน็ต
เออมันเน็ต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 
พี่เดินฉากออกมาก่อน แต่พี่ดูประตูให้อยู่ทางที่มันเน็ตอะเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวจิ๊บดูอีกประตูหนึ่ง
ไม่จิ๊บดูประตูนั้นแหละระวังมันเข้า
ประตูข้างใช่ไหม
ประตูที่มันเน็ตเมื่อกี้แหละ
โอเค
พี่มาตรงสะพานรถไฟ พี่เดินอ้อมๆอยู่เดินวนๆอยู่
อ่ะ
หาตัว มันต้องอยู่แถวนี้แหละใกล้ๆนั่นแหละ โอ้โห ตายตัว ไอตัวที่ตายคือ
อ๋อ
มาจากทางที่เรามาเลยทางเอ่อรั้วเอ่อแก๊สใหม่อ่ะ
ใช่ เออ
โยระวังสแคป
นะฮะ
มันมีทั้งหมดสี่ ตายไปกี่ตัวละ
เดี๋ยว เอายิงไปสามตัวพี่
จิ๊บยิงไปหนึ่ง
คือคือคือตอนที่พี่อยู่รั้วเขียวรูเล็กอ่ะ
อ่ะฮะ
พี่กำลังบวกกับตัวในรถเมล์ถูกปะ
อ่ะฮะ
เออ
เสร็จปุ๊บมันออกจากคอนเทนเนอร์ลวดมาสองตัว วิ่งเข้าพี่ออกพี่ออกมาแล้วมันวิ่งผ่านหน้าพี่เข้าไปตัวหนึ่งแล้วพี่บวกกับอีกตัวหนึ่งไอ้ตรง ท่อไป แล้วในขณะที่พี่บวกอีกตัวท่อไปอ่ะนิวแก๊สมา เท่ากับพี่เห็นสามตัวแล้วก็ในรถเมล์เป็นตัว
อ่า
พี่โอยิงเหรอ
ที่สี่
พี่ยิง scav สิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ยอดลูกกัน
โอเค
พี่อยู่ในหลุมในหลุมเอ่อ ข้างเนี่ย ระหว่างเขียวกับสะก่อเอ่อตึกสองอะ
โอเคหลุมเนาะ
ดอมสอง เออ
อะไรมันรูดหญ้าอยู่ตรงนี้วะ แอปมั้ง
ใครย่องวะ
มันศัตรู เดี๋ยววิ่งออกไปดูให้
อุ้ยอุ้ยโดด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวโดนพี่เหรอ
เออ
อ้าว sorry ไอ้นี่มันตายละ
เอ้า
จิ๊บวิ่งออกมายิงมัน
เอ้า มันยิงพี่วะ
เอาเหรอไม่จิ๊บว่าจิ๊บทะลุไปโดน
ไม่รู้อ่ะ ขาขาด
<laughs>
คนเหรอ
แคป เยอะจัด จิ๊บกลับเข้ามาในรั้วจะเอาของพี่เบย์ไปโยน
เออ ตัดสี
อืม
scav พี่มันชอบไอ้นี่
แอปมันชอบมาคุยทิ้งเรี่ยราด
เนี่ยพี่เอาเอาเบต้ามาใช่ไหมกระเป๋าพี่
ไม่
อ้าวเบต้าใครวะเนี่ยมัน scav เอามา
เป่าพี่กระเป๋าพี่เบย์อยู่กับจิ๊บแล้ว โอเคไป
หลังดอมสองยิบ
อ๋อ
หลังดอมสอง วิ่งอยู่ดินไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป่าม่วง
ไปไหม
ไม่ตายไม่ตาย
มันวิ่งไปไหนละ
วิ่งไปทางกำแพงแตก
แตงแตง อ๋อ
กระเป๋าม่วง ตายตาย
โอเค
อันนี้น่าจะตัวอื่น ไม่รู้ว่ามีอีกตัวไหม มันวิ่งมาทางเนี้ยแต่ตัวเมื่อกี้มันอยู่ไกลจังวะ มีแถวนี้ตัวหนึ่งที่ยิงไว้ไหนวะ
นี่
เออ
พี่โดนคุยไปแล้ว
ไปแคปมั้งคุยไปไอตัวขาวคือตัวสุดท้ายที่จิ๊บยิงเหรอ
ตัวตัว ตัวก่อนสุดท้าย ตัวที่วิ่งเข้ามา
เฮ้ย
อุ้ยพี่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในรถเมล์ใช่
จิ๊บตายเหรอ
อยู่ในรถเมล์คัน ที่สองตรงกลาง
ไอ้เหี้ย
เออเอาเลย อะไร
ที่ไหนไม่รู้
ยาหมดเลย เหลือสี่
เอ๊ะของเยอะแยะ
โอ้ แป๊บหนึ่ง มีอีก ได้ยินใช่ปะ
ตัวที่อยู่สร้างของแอบอยู่เหรอ
โอ้โหยากูหมดเลย
พี่เบย์ยิงกี่ตัวนะ
ไม่ได้ยิงเลย
ของพี่โอเท่าไหร่สี่
สี่ละ
สี่
หนึ่งสอง
รวมรวมตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ห้าตัว
ห้า
ไปสองอิ่ม
ชื่นใจนะ โอ้โห โอ้โห เหลืออีกสอง
นั่นเนตมาที่ตึ้มใช่เลยโอ้โหกูว่าจะเป็นมึนแท้
นี่ มันเอาปืนที่ไป
ในปืนจิ๊บอันนี้เหรอ
ใช่ ไอ
แล้วหมวกอ่ะ
ออกหมวก น่าจะหมดเลยนะทั้งเซ็ตเลยนะ
ใช้หมดใช่ไหม เจ็ดนาที
กิน
วีใครบ้างวันเนี้ย
หมดเลย
นี่ไอ้เฮียนี่ด้วยมึง
ของพี่สองคนนั่นแหละเทิร์นของไปแล้ว
เจ็ดนาที ยี่นี่นอนแน่
เบร
หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลหลบหลบหลบ
ฝากกดติดตามกด
เก็บของก่อน
ปูดองปูไข่ดอง
ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับบ๊
เออ กินไม่เป็น
โอ้ย
บาย
เออ
เออพี่พี่ ดูเขากินมันก็น่าอร่อยนะแต่ว่าไม่กล้ากิน
ก็ตัวเอง
มันมันอ่ะ